ขอกราบขอบขอบพระคุณแม่ไลภูมานุรักษ์ขอกราบขอบ
นั่น
ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับวันนี้เราท่านทั้งหลายได้รับเกียรติจากสิ่งที่จาก พ่อครูจำนวนคนอาสานายกเทศมนตรีตำบลกกตูมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสขอกราบเรียนเชิญ
จะได้หุ้มบ่
พ่อครูจำนวนคนอาสา นายกเทศมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสขอกราบเรียนเชิญครับ
หาหุ่มกับบ่พอ
ต้องภาคก็นำตัวเนาะ ภาคก็นำพร้อมขึ้นไปภาคที่หลัง อ่า
ครับนี่บ่ได้นี่บ่ได้พา
ภาคได้ไหมล่ะคนหูนำเลย
เอ่อ เอาครับคลิปนี้ก็เป็นการทรงสการของอีปอเงาะเนาะครับคุณพ่อบุรพาผู้มานุรักษ์ครับ หลังจากที่เพิ่นได้เสียชีวิตไปหลายมือหลายเว้นแล้วครับจึงฮอดมือสุดท้ายเนาะครับคือมื้อนี้ เป็นการว่าทรงสการ เอ่อชาปนกิจให้กับอีปอเงาะอีปอบุรพาผู้มานุรักษ์ของเฮาล่ะครับ ในมื้อนี้ครับบรรยากาศ ฝนดีครับฝนตกชุ่มฉ่ำเหลือเกินก็บ่ว่าเออ ญาติเพราะว่าโยมเพราะว่าพระคุณเจ้าทุกท่านเอ่อพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์เนาะครับเปียกก่อนไปถ้าเอ่อน้ำกันเมิดล่ะครับเพราะว่ามีฝนตกลงมา ในช่วงระยะที่น้ำล่างอันไหลวิญญาณของ เอ่ออี พอเอ่อ อีพอบุรพาผู้มนุรักษ์นี่แหละครับเขาสู่เอ่อ เชิงตะกอนครับ ก็คือมี ฝนในช่วงนี้ก็คืออืม ในนี้ก็ลูกหลานพร้อมด้วยเพิ่นเอ่ออาจารย์ คือหลวงพี่แจน เพิ่นเป็นหัวเรือใหญ่ที่พาลูกพาหลานได้จัดประกอบพิธี ล่างอันไหลวิญญาณของอีพอเงาะของเฮาในมื้อนี้ล่ะครับ ในมื้อนี้ในช่วงนี้ในเวลานี้เนาะครับ
นะครับอย่าสับไปใกล้ชิดกันหลายเป็นว่าให้นับออกจากกันจักหน่อยนะครับ ขอกราบเชิญสุภาพบุรุษก่อนนะครับ
เอาครับนี่คือพี่น้องญาติโยมเอ่อ
ภาพ วางดอกไม้จันทน์ก่อน
หลายๆขู่หลายๆคนหลายๆตำบลหลายๆอำเภอล่ะครับมารวม
ครับเป็นว่า จะพบเบียดเสียด
ส่งตะการฌาปนกิจศพของอีปอ
ครับให้ห่างกันนะครับ ให้ระมัดระวังเอาเอง
เงาะบุรพาผู้มานุรักษ์ของเฮาเนาะครับ
นะครับเพราะว่าโรคเชื้อ
ในมือนี้ครับ ถึงว่าอากาศบ่ดีปานใดก็ตามเนาะครับ พี่น้องใกล้ไกลเหนือใต้ที่หูข่าวโดยที่ว่าหลวงพ่อเพิ่นก็บ่ได้
ต่อไปเขาสิเฮ็ดจังไดกินหาอยากหากินแบบใด สิกินสิ้นงัวกินบ่ได้
เอ่อเรียนเชิญแหละครับแต่พี่น้อง คุ้มพวงเฮาหูจักเนาะครับก็จังซั่นก็สละเวลา
กินสิ้นงัวก็กินบ่ได้ผู้ขายก็ขายบ่ได้ผู้เลี้ยงก็บ่ได้
มาเพื่อมาประกอบพิธีฌาปนกิจศพของอีปอเงาะหรือว่าอีปอบุรพาผู้มานุรักษ์ของเฮา
งัวเป็นโรค ครับ ทุกอย่างก็ทำกันยากหมด เอาไปเอามาตามไปด้วยอาหารทะเลมันว่าทางประเทศอินเดีย
ในมื้อนี้ล่ะครับ ก่อนหน้านี้ก็ฝนตกลงมาจักหน่อยส่วนมากกับพี่น้องก็เออ
ตายไปละสามพันสี่พันศพไปโยนลงทะเลเอาไปเอามานะครับ
แซงเปียกมาล่ะครับ
อาหารเพราะฉะนั้นโลกโลกนี้เข้าระมัดระวังเอา
เออครับนี่ก็คือหน้าตาลูกหลานของอีปอเงาะเนาะครับอีปอเงาะบุรพาผู้มานุรักษ์ของเฮาล่ะครับ
ครับขอกราบ
อืม
เรียนเชิญนะครับแขกผู้เกียรติทุกท่าน
ก็ จังไรก็ขอบคุณครับพี่น้องทุกท่านทุกคนเนาะครับที่มา
วางดอกไม้จันทน์ล้างหน้าศพเป็นลำดับต่อไปนะครับ หลังจากสุภาพบุรุษวางดอกไม้จันทน์เสร็จก็ขอกราบเรียนเชิญ
ร่วมชาปนะ งานชาปนกิจศพ ทรงล่างอันไร้วิญญาณของ
สุภาพสตรีวางดอกไม้จันทน์เป็นลำดับต่อไปนะครับ
อีพองออีพอบุรพาผู้มนุรักษ์ของเฮาในที่นี้ครับ ครับนี่ก็คือพิธีกร เอ่อประจำ ประจำงานเนาะครับ ก็ พิธีกรประจำงานพี่น้องหลายๆคนก็คงสิฮู้ได้ทราบเนาะครับ
ครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ ครับงานนี้ใหญ่ว่าใหญ่กับมีอัดคลิปวิดีโอแล้วครับ
ครับ
ไปทั่วประเทศคือกันนะครับ
เออ
โดยคุณพ่อทวีนะครับ หรือผู้เฒ่า สนามชัยนะครับอยุบานผามใหญ่เป็นปาลีนะครับเป็นผู้อัด
ครับ พี่น้อง
นะครับ
พี่น้องหลายๆท่านหลายๆคนเนาะครับ
เออยุบานผามใหญ่เป็น
ว่าว่าทางไกลทางไกลนะครับ
คุณพ่อทวีเตียบุภานะครับ
นี่ก็คือ
ยุบานเราหัวผู้สนามใหญ่เฮ้านี่ก็คือคุณพ่อทวีไชยเสนานะครับ
อืมคุณพ่อ มาทรงสการคุณพ่อ
จะเป็นมือกล้อง
เงาะหรือว่าอีพ่อบุรพาผู้มานุรักษ์ของเฮา
มือมันจะเริ่มนะครับ
ที่เพิ่นได้เสียชีวิต ได้หลายมือหลายเว้นล่ะครับมื้อนี้ก็เป็นมือทรงสการเนาะครับจังสั้นลูกหลาน ที่ได้ข้าวได้ข้าว ว่าอีพอบ่อยู่อีพอเสียชีวิตไปแล้วก็มาร่วมพิธี
ให้ห่างกันเว้นกันเอาครับพี่น้อง
มาร่วม กิจกรรม ในการ ทรงตการหรือว่าฌาปนกิจ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ
ของอีพอเงาะอีพอบุรพาผู้มานุรักษ์ของเฮาเนาะครับ
ทางเจ้าภาพตั้งแต่โควิดเข้ามานะครับผมก็มาเห็น
ครับ ครับนี่ก็คือเป็นเชิงตะกอนแบบก็ก็แบบโบราณเนาะครับ
ตามเพิ่น
ยุคนี้สมัยนี้เพิ่นก็อาศัยเมนก็บ่ได้ใส่เชิงตะกอนได้ใส่ไม้ใส่ฟืนจังซี่ครับนี่คือ เอ่อเป็นแบบโบราณโบราณแหละครับนี่ก็คือการนำของเอ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อแจ้นล่ะครับเพิ่นเป็นผู้แนแนวแนว แนวทางในการเหตุการณ์ทำการสร้างครับ ก็ได้อาราธนานิมนต์หลวงพ่อเพิ่นมา เพื่อทรงตะการอีพ่อ
ครับผมตั้งมา
เงาะอีพ่อบุรพาผู้มาอนุรักษ์ของเฮา
สองร้อยกว่าต้น
ในมื้อนี้ครับอากาศดีครับ
ไอ้นี่ล่ะ
สถานที่ก็จังพี่น้องเห็นเนาะครับเนาะ
ตาล้างมาจบ
ครับก็มี
เข้าเป็น
ลูกหลานพี่น้องบ่ว่าไก่ว่าไก่บ่ว่าอำเภอเมืองสวงสุวรรณภูมิ
ได้มา
จัดตูเนาะครับได้มา
เจ้างานเจ้าภารกิจเจ้า
ร่วมงานร่วมพิธีในที่นี้หลายครับอืม
ลูกหลานได้โชคได้ลาภ
หลายจนเกินคาดเนาะครับ
แข็งแรงเด้อก็บอกเอานะครับ
กายคาดพุ่นละครับ
เพราะว่าคุณพ่อบูรพาท่านเป็นผู้พิเศษแล้วนะครับ
ใน การที่ นำร่างอันไร้วิญญาณของอีพอ
ขี่รถก็ว่าได้เสียเงิน
บุรพาผู้มานุรักษ์ของเฮา
ขี่เครื่องบินก็ว่าได้เสียเงินค่าหัก
เพื่อเอิ่นขึ้นสู่
ท่านเป็นผู้พิเศษแล้วท่านสามารถเห็นทุกคนที่มาในงานชาวพนักกิจของท่าน
สวรรค์ในมื้อนี้ครับ ครับสำหรับ อืมคลิปนี้ก็คงไว้ซ้ำนี้เนาะครับขอบคุณครับพี่น้องที่
ก็ขอให้ ขอเอานะครับ
ได้เบิ่งในแย่งนะครับเด้อ ครับขอสวัสดีครับ ครับนี่ก็คือพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่เนาะครับที่มาทรงตะการ ของอีพอเงาะ หรือว่าอีพอบุรพาผู้มานุรักษ์ในที่นี้ครับลูกว่าพี่น้อง ไก่ไก่ครับลูกเพิงขุนเทียนของเพิ่นอาจารย์ แจนกับมีเออก็คือกันล่ะครับเพราะว่าได้เข้าได้เข้าว่าคุณพ่อหรือว่าพระบิดาของ หลวงพี่ หลวงพ่อหลวงตาแกนเพิ่นได้เสียชีวิตหอดมือหอดเว้นหอดมือเอ่อในการตีตรง ชาวพนจิตทำชาวพนจิตตรงตะการกับพี่น้องตั้งไก่ตั้งไก่เอ่อถึงว่าที่มีโรคไล่โรคไล่โรค ตามไหนก็อุตสาห์พยายามมาล่ะครับเพื่อมาร่วมพิธีในการ ชาปนกิจทรงตะการเอ่อร่างอันไร้วิญญาณของอีพอ เงาะของเฮาในมื้อนี้ครับ